ที่กำลังเกิดขึ้นเป็นข่าว และเราก็คงไม่ปฏิเสธได้ว่ามันเป็น double standard ที่ผู้ต้องขังรายอื่นถูกใส่กุญแจไขว้แล้วก็นอนโรงพักนอนเรือนจำ แต่ว่าผู้กำกับท่านนี้ท่านมีอภิสิทธิชน โดยใช้ช่องว่างระหว่างกฎหมายภาษาตำรวจเขาเรียกว่าร้อยทับสอง ร้อยทับสอง ไอ้คำว่าร้อยทับสองนี่หมายความว่าจากคดีหนักเป็นเบา จากคดีเบาหายไปเลย ยกตัวอย่าง คอร์รัปชัน สิบล้าน มีหลักฐานแจ้งประจักษ์ว่าบุคคลเนี้ยทุจริตคอร์รัปชันจริง เมื่อมีการตรวจสอบเกิดขึ้น ความคอร์รัปชันรอบที่สองก็เกิดขึ้น นั่นก็คือกระบวนการร้อยทับสอง โดยเอาเงินส่วนหนึ่งไปให้เจ้าหน้าที่ที่ตรวจสอบ จากคอร์รัปชันสิบล้านก็กลายเป็นหนึ่งล้าน หรือไม่มีเลยจากการตรวจสอบ นั่นคือกระบวนการกฎหมายที่ตำรวจเขามักจะใช้กันว่า <coughs> ร้อยทับสอง กายทุจริต เรายังหลงอยู่ในเครื่องประดับ เหมือนกับคำที่เขาใช้กันว่า ผู้ชายอย่าหยุดรวย ตราบใดที่ผู้หญิงเลิกสวยไม่ได้ มันจึงเป็นที่แสวงหา ทรัพย์สินเงินทองมหาศาล มากเกินความจำเป็น เช่นมีรถเกือบสามสิบคันแต่ขับคนเดียว มันเป็นไปไม่ได้ มันโอเวอร์แท็กเกินไป เมื่อกายมันเริ่มทุจริต มันเริ่มจากไหน เริ่มจากจิตใจ มโนทุจริตเกิดขึ้นแล้ว เมื่อใจมีตัณหาอยากได้ มันก็สั่งการไปที่กายทุจริต วาจาทุจริต มันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องกันไป ในกระบวนยุติธรรมบ้านเรา อย่างเช่นบุคคลที่ถือกฎหมายเนี่ยก็คือตำรวจ ที่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุดก็คือองค์กรตำรวจ ตำรวจคือประชาชน ประชาชนคือตำรวจ แต่ว่าตำรวจไม่เคยขังตำรวจขังแต่ประชาชนเนี่ย แล้วก็เขียนป้ายสวยหรู ตำรวจคือประชาชน โรงพักเพื่อประชาชน ถูกต้องครับ เพราะยังไงก็ประชาชนไม่มีสิทธิ์พูดอะไร แค่เพียงสงสัยก็ล็อกกุญแจคลุมถุงดำแล้วก็บีบคอให้รับสารภาพหนักเป็นเบา กับบุคคลอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาจะมีหมายเรียกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม แต่คนจนไม่มีสิทธิ์ใช้สิทธิ์นั้นเลย เราจึงกลายเห็นว่าสองมาตรฐานตลอดเวลาจิตใจไม่มีศีลจิตใจไม่มีคุณธรรม ปรารถนาอยากได้อยากมีอยากเป็นเกินขอบเขตเกินความจำเป็นในการดำเนินชีวิต สิ่งเหล่านี้แหละ นำไปสู่กระบวนการทุจริตหรือคอร์รัปชัน เราปฏิเสธไม่ได้หรอกโลกนี้มันก็มีทุกทั่วประเทศนั่นแหละทั่วโลกนั่นแหละ แต่อยู่ที่ว่าทุจริตมากหรือทุจริตน้อย ในการทำงาน เราขาดสิ่งหนึ่ง ที่เป็นแรงจูงใจนั่นก็คือ ทำอย่างไงให้บุคลากรเนี่ยรักองค์กร ที่ทำงานทำงานด้วยความเสียสละ จริงอยู่เรามีหลักธรรมาภิบาล โปร่งใสตรวจสอบได้ประชาชนมีส่วนร่วม แต่ความเป็นจริงแล้วมันจริงไหม ตรวจสอบได้ไหมประชาชนมีส่วนร่วมไหมคุณอุบอิบอิบทำกันเองประมูลซองกันเองเพียงไม่กี่คน มันก็เป็นกระบวนการทุจริตมามากมาย แม้แต่วงการพระ ปฏิเสธได้ไหมว่าไม่มีการทุจริต มหาวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยสองแห่งเนี่ยมจรกับมมรเนี่ยปฏิเสธได้ไหมไม่มีการทุจริต อย่างน้อยก็กระดาษ เอ สี่ ก็ต้องมีบ้างล่ะ แต่เขาบอกว่า ทุจริตเชิงนโยบายไง เพราะเราไม่ได้รักองค์กรทำงานเพื่อองค์กรเสียสละเพื่อองค์กรที่ว่า organization เนี่ย ทุกคนอยากมีงานทำเมื่อเข้าสู่ organize แล้วทุกอย่างมันเปลี่ยนไป เห็นของสวยงามก็อยากได้อยากมีอยากเป็น ในช่วงสภาวะโรคโควิด สิบเก้า ที่เข้ามาระบาดเนี่ย เรามีบ่อนเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดทุกตำบล ชาวบ้านรู้ไหมรู้ ผ่านไปผ่านมาเห็นไหมเห็น รู้ไหมรู้ แต่ทำอะไรได้ไหมไม่ได้ ตำรวจรู้ไหมไม่รู้ ถ้าบุคคลใดบุคคลหนึ่งแจ้งไปผู้กำกับ อีกฝ่ายหนึ่งก็โทรมาบอกตำรวจจะมานะหยุดก่อนแล้วคนที่โทรไปแจ้งก็พลอยซวยไปด้วยถูกรังควานไปด้วย เราจึงไม่มีอะไรที่มาเป็นภูมิคุ้มกันคนที่กล้า คนที่กล้า คนดีเห็นแก่ประเทศชาติบ้านเมืองเราไม่มี ไม่มีใครออกมาปกป้อง คนดี ล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าเนี่ยพระองค์ตรัสไว้ชัดเจนว่า คนไม่ดีมีมาก คนดีมีน้อย แต่เราต้องส่งเสริมคนดี ให้มีงานทำ แต่ที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้นไหม เด็กใคร เด็กคนนั้นไป ใช้ระบบเส้นสายใช้ระบบเงินทองเข้าไปในการทำงานขององค์กรเมื่อเสียเงินเข้าองค์กรเลยไม่จำเป็นต้องรักองค์กร องค์กรไม่ได้อะไรให้อะไรฉัน ฉันให้เงินองค์กรไปก่อนแล้วก่อนที่ฉันจะได้มานั่งอยู่ตรงนี้ มันจึงกลายเป็นว่าเราทุจริตทุกองค์กร อายุยังไม่ถึงสี่สิบขึ้นเป็นผู้กำกับอย่างเงี้ย มันเกิดอะไรขึ้น บทสรุปมาก็คือที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ สองพัน กว่าปีแล้วก็คือ พรหมวิหารธรรม พรหมวิหารธรรม ประเทศไทยเรามีอัตลักษณ์ บุคคลเฉพาะกลุ่ม เฉพาะถิ่นเฉพาะที่ ที่แตกต่างกันไป มีจารีต มีประเพณี มีวัฒนธรรม ที่แตกต่างกันไป แต่ที่เราอยู่ร่วมกันได้ เพราะใช้หลักในทางพระพุทธศาสนาที่เรียกว่าพรหมวิหารธรรม หนึ่งก็คือมีเมตตาต่อกัน ความมีเมตตาคือความรักกัน เหมือนกับ พระอานนท์สนทนากับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนอานนท์ไม่ใช่อานนท์นครสวรรค์นะ มาคนละอานนท์กัน อานนท์นครสวรรค์เนี่ยท่านหิวแสง พระอานนท์พุทธอนุชา คือผู้อุปถากพระพุทธเจ้า ดูก่อนอานนท์ ถ้าเธอเห็นสตรีเพศ ถ้าเขาอายุมากกว่าเธอ ให้เธอคิดว่าเขาเป็นพี่สาวเธอ ดูก่อนอานนท์ สตรีใดอายุน้อยกว่าเธอให้เธอรำลึกว่าเธอเป็นน้องสาวเธออานนท์ นั่นหมายความว่ามีเมตตา ไม่ได้มองสตรีเพศไปทางกิเลสตัณหาให้มองพิจารณาด้วยความเมตตาเป็นอสุภะ คือความไม่สวยไม่งามที่มันเกิดขึ้น สองกรุณาเกื้อกูลต่อกันสังคมไทยเป็นสังคมที่เกื้อกูลช่วยเหลือเกื้อกูลกัน สมัยโบราณก็ใช้คำว่าแกงหมูไปแกงไก่มา ภาษาอีสานก็เรียกว่าไปพุ่นกินป่ามาพี่กินน้ำ ภาษาเขมรก็บอกว่าระปูเวียโตตลาดเวียลโม เป็นสังคมที่เกื้อกูลครับ เมื่อเกื้อกูลต่อกัน อันนี้ต้องขอพูดถึงรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานิดหนึ่ง ท่านเป็นคนดีนิสัยดีคนดีของชาติ เมื่อโควิดระบาดมากๆเนี่ย มันก็กระจุกอยู่ในกรุงเทพ อยู่แถวสมุทรสาคร กระจุกอยู่เล็กๆน้อยๆ ต่างจังหวัดปลอดภัยสบายแต่มาเนี่ยไปเทศที่นั่นที่นี่ได้สบาย ด้วยความเมตตาของท่านนายก ล็อกดาวน์แบงคอก หมายความว่าคนจะได้กระจายออกมาทั่วถึงในประเทศไทย เป็นการระบายกระจายโควิดออกสู่ต่างจังหวัด โดยทั่วถึงเป็นความเมตตาของท่าน อำเภอประโคนชัยบ้านเกิดผมเมื่อวานซืนเนี่ยหกร้อยกว่าราย ในตำบลโคกขมิ้นอำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยหมู่บ้านเดียวเนี่ยสองร้อยห้าสิบรายวันเดียว นั่นคือความเกื้อกูลของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ชาตินี้ผมจะไม่ลืมบุญคุณของท่านเลย ท่านประยุทธ์เพราะท่านทำกับผมไว้เยอะ ไม่ลืม สองกรุณาอมุทิตา มุทิตาคือแสดงความยินดี ใครได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เราก็ยินดีกับท่าน มีกระเช้าไปกับท่าน ในความเป็นจริงของมนุษย์เนี่ย หนึ่ง โอกาส โอกาสทองของชีวิตไม่ได้มีถึงสองครั้งนะครับ โอกาสดีของชีวิตมีครั้งเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงเห็นว่าพระอายุน้อยๆเนี่ย เป็นเป็นพระมัชฌิมะ ไม่ใช่มัชฌิมะคือพรรษาสิบต้นๆเนี่ยเป็นพระครู สมัยเมื่อก่อนต้องอายุหกสิบเจ็ดสิบขึ้นเป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรีด้วย ปัจจุบันเนี่ยอายุสามสิบสี่ สามสิบห้าท่านเป็นพระครูสัญญาบัตรเพราะอะไร เพราะว่าผู้ใหญ่ท่านให้ให้โอกาส ถึงเวลาแล้วท่านจบด็อกเตอร์มา เป็นเจ้าวาดแล้ว อ้าวเสนอสัญญาบัตรเป็นพระครูสัญญาบัตรนั่นคือโอกาสครั้งเดียว ไม่มีครั้งที่สอง ประการต่อมาก็คือเวลา เวลาเนี่ยตรงกับพระพุทธเจ้าตรัสไว้เลยว่าคนเกียจคร้านมักจะอ้าง ร้อนนัก อากาศเย็นนัก หนาวมาก ฝนตก เดี๋ยวก่อน สักครู่หนึ่ง เวลาตรงนี้มันไม่คอยเรา มันไม่คอยเรา เวลามันก็หมุนไปตามเวลาของมัน เราไม่สามารถที่จะเรียกร้องกลับคืนมาได้ในการเสียเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแสดงความยินดี เมื่อท่านได้ดี แต่เมื่อท่านได้ดีแล้ว นั่งที่สูงสูงเนี่ย ท่านมองลงมาที่ต่ำๆด้วย แต่สังคมไทยมันกลับกัน บุคคลที่อยู่ข้างล่างต่ำๆต้องชะเง้อมองไปข้างบน ทั้งๆที่ข้างบนท่าน มองไม่เห็นเลย มองเราไม่เห็น โอกาสมีให้แล้วอยู่ที่ว่าใครจะเอาเช่น มหามงกุฎราชวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเนี่ยเป็นวิทยาลัยสงฆ์เป็นหลัก โอกาสสำหรับลูกคนจนที่ไม่มีโอกาส ได้ไปเอนทรันซ์หรือปัจจุบันเนี่ยโอเน็ตเอเน็ตต่างๆเนี่ยนะ ไม่มีโอกาส ลูกคนจนได้มาบวช ได้มาพึ่งพามหาวิทยาลัยสงฆ์ ทั้งสองมหาวิทยาลัยนี้ ลูกคนจนมีโอกาสได้รับปริญญา ถ้าไม่มีมหาวิทยาลัยสองแห่งนี้หรือมหาวิทยาลัยสงฆ์สองแห่งนี้ ลูกตาสีตาสาลูกชาวนาชาวไร่ผู้ไร้การศึกษาที่ออกนอกระบบไม่มีโอกาสได้รับปริญญา ไม่มีโอกาส ที่เขาจะเรียกว่าท่านมหาบัณฑิต ไม่มีโอกาสที่จะถูกเขาเรียกว่าท่านด็อกเตอร์ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมหาวิทยาลัยสงฆ์ทั้งสองแห่งเนี่ยทั้งมหามงกุฎทั้งมหาจุฬาเนี่ยให้โอกาสแก่คนจนแต่ คนจนก็คือคนจนนั่นแหละ คนจนที่จะหยิบฉวยโอกาส มาบวชมาเรียนแม้แต่ปัจจุบันทราบว่าเขาปล่อยให้มีคฤหัสถ์เรียนด้วยแล้วเนี่ย คนจนก็ยังไม่ไป และบางคนกลุ่มหนึ่งเนี่ย ไม่กล้านั่งใกล้พระเลย เพราะเราสอนกันมาแบบผิดๆผู้หญิงนั่งใกล้พระบาป <laughs> พระไม่ได้มีไถยจิตอะไรขนาดนั้น เมื่อก่อนผมเดินทางเข้ากรุงเทพเนี่ยผมนั่งรถทัวร์ ตลอดเวลาแห่งการเดินทางไปถึงกรุงเทพเนี่ยเบาะข้างๆเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าอึดอัดตลอดทางเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงเขาจะเปลี่ยนที่ไปนั่งอีกเบาะหนึ่งผู้ชายมานั่งกับเราเขาจะนั่งแบบตัวลีบแล้วไม่มีความสุขเหมือนกับเขานั่งรถมาเนี่ย ไม่คุ้มกับราคาที่เขาเสียไปเลย เพราะการใกล้ชิดเขาถือว่าเป็นบาป นี่ไปเปรียบเทียบกับประเทศกัมพูชา ประเทศกัมพูชาเนี่ยใครได้นั่งใกล้พระมากที่สุดเขาถือว่าเขามีโอกาสเขามีบุญ มีนิสัยมีปุเพกตปุญญาตาเคยทำบุญร่วมกันเมื่อชาติปางก่อน ทัศนคติต่างกันนะครับระหว่าง พระไทย พระกัมพูชา กัมพูชาเนี่ยผู้หญิงเนี่ยหรือว่าอุบาสิกาเนี่ยเวลาเขาถวายของเนี่ยเขาถวายกับมือนะครับเขาถวายกับมือแล้วต้องรับกับมือ ถ้าพระรูปใดใช้ผ้ารับเขาจะไม่ถวายเลยถือว่าไม่ให้เกียรติเขา ไม่ให้เกียรติเขาเลย ต้องรับกับมือ แม้แต่พระคุณเจ้าท่านใดเคยไปศึกษาดูงานต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์มาเลเซียอินเดียอังกฤษฝรั่งเศส เยอรมันที่ไหนก็แล้วแต่เมื่อถวายของผู้หญิงจะถวายกับมือจะไม่มีผ้ารับ ยกเว้นคนไทย บางสิ่งบางอย่างเนี่ย เรา ไม่กล้าสอนกัน เมื่อมีโอกาสได้รับปริญญา จากมหาวิทยาลัยสงฆ์ด้วยด้วยที่มหาวิทยาลัยให้โอกาสเนี่ย เราจงใช้โอกาสนั้น ให้เป็น เป็นผู้บริหาร บริหารด้วย เมตตาธรรม ต่อลูกลูกน้องหรือว่าบุคลากรในองค์กรเนี่ย ผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ได้รับโอกาสจากมหาวิทยาลัยสงฆ์ พื้นฐานผมมาจากป สี่ มาจากป สี่ บวชมาก็ไม่มีอะไร เจ้าวาดหลวงพ่อท่านเจ้าวาดท่านก็สอนขุดดินไปท่องมนต์ไปกุศลธรรมมาไป แต่เมื่อวันหนึ่งเนี่ย ไปสวดตอนเย็น งานบวช ตอนเช้าเขาบวชเสร็จมาแล้วก็จัดฉลองทำบุญใส่บาตรเสร็จแล้วก็ เจ้าวาดท่านก็เทศ หรือว่าสัมโมทนียกถาเนี่ย ไปถึงวัดฐานทว่าอาจารย์ครับเขาถวายเท่าไหร่ แปดร้อยอู้มากเหลือเกินเราสวดตั้งแต่เมื่อวานถึงเช้าเนี่ย
อันนี้เฟซหรือว่าเพจ
อันนี้เป็ด
อันนี้เพจโอเค
อันนี้เป็ด เป็ดเป็ด
เฟซโอเคถ่ายทอดสด
แต่เราเปิดซองมายี่สิบบาท หลังจากนั้นเรามีความคิดเลย สวดไม่รุ่งแน่ แต่ไม่มีทางไป
เสียบแบต
ไปเข้าปริวาสกรรม นั่นคือจุดประกายครั้งแรกไปเข้าปริวาสกรรมได้ไปฟังวิทยากรตอนนั้นก็มีมีท่านศรีหนาถภิกขุ ท่านบรรยายได้ดีมากแล้วก็พบกับวิทยากรฆราวาสท่านหนึ่ง ชื่อ ดอกเตอร์จิตรกรตั้งเกษมสุข วิไลครูอุดรธานีตอนนั้น ท่านบอกเลยว่า บวชมาเนี่ยต้องไปสวนโมก โอ้อยู่ที่ไหนเนาะสวนโมก กลับจากปริวาสกรรมถามเจ้าว่าบอก สวนโมกอยู่ที่ไหน ท่านให้คำตอบว่าก่อนจะไปสวนโมก ไปวัดชลประทานรังสฤษฎิ์หลวงพ่อปัญญานันทะก่อน นั่นจึงสู่ ไปฝึกเป็นนักพูด หลังจากนั้นก็เดินธุดงค์ปฏิบัติอยู่ห้าปี เห็นในทีวีว่าพระรับปริญญาก็เลยถามเพื่อนที่ก็เรียนที่มศิลปากร บอกพระรับปริญญาได้ด้วยเหรอบอกได้แล้วต้องทำไมท่านก็แนะนำ พอแนะนำก็ไปเริ่มเรียนกศนตอนอายุยี่สิบหกปีแล้วมีโอกาสได้ไปจบปริญญาก็เพราะ มหาวิทยาลัยสงฆ์ให้โอกาส เพราะฉะนั้นลูกลูกคนจนอย่างผมเนี่ยที่มีโอกาสได้จบปริญญาเนี่ยเพราะมหาวิทยาลัยสงฆ์ให้โอกาสและผมก็รับโอกาสนั้นแต่เสียดายว่าเป็นจำนวนมากที่ไม่ยอมรับโอกาสนั้นเพื่อไปหยิบใบปริญญา ความรู้ เราเรียนทันกันได้แต่ความประพฤติปฏิบัติต่างกันแต่คำว่าปริญญาเนี่ยเราประเทศไทยใช้คำว่าปริญญาบัตรหมายความว่าบัตรบัตรเนี้ย เป็นบัตรปริญญาแต่ไม่ใช่ปริญญาในทางพุทธศาสนาในประเทศไทยไม่มีใครเรียนจบปริญญาหรอกครับปริญญาในทางพุทธศาสนาเพราะเป็นธรรมะ ขั้นสูง และที่มีวันนี้มีโอกาสได้ไปหลายๆประเทศไปบรรยาย หลายๆประเทศเพราะว่าได้รับโอกาสมาจากมหาวิทยาลัยสงฆ์ มีโอกาสได้ไปยืนพูดที่ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ หรือว่า ยู เอ็น นิวยอร์ก เพราะได้รับโอกาสจากตรงนี้ มีโอกาสได้ไปจัดรายการทีวีในประเทศสหรัฐอเมริกาว่าจะเป็นของ เมืองโลเวลรัฐมาซาชูเซตส์แล้วก็ แคลิฟอร์เนีย ก็เพราะโอกาสจากตรงเนี้ยที่มหาวิทยาลัยหยิบยื่นให้ จนมีโอกาสไปตรงนั้น มีโอกาสได้ไปเทศประเทศกัมพูชา ก็เพราะโอกาสจากตรงนี้แหละครับ ด้วยเหตุนี้เนี่ยพระคุณเจ้าท่านใด เมื่อได้รับโอกาสนี้แล้วเนี่ยจงใช้โอกาสของท่านด้วยพรหมวิหารธรรม ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองได้เพราะพรหมวิหารธรรม สุดท้ายเลยก็คืออุเบกขาคือความวางเฉย ข้อดีของโควิดไม่ใช่ไม่มีนะครับ ทีแรกผมก็ตั้งสติไม่ได้พอประกาศโควิดมีเงินติดตัวยี่สิบบาท ทำยังไง ธรรมะในพุทธศาสนาเกิดขึ้นเลยครับ มีสติ ตั้งสติอย่าประมาท เมื่อมีสติแล้วไม่ประมาทแล้วมีความอดทน มีขันติธรรม ได้ประโยชน์จากโควิด จากเดินทางไปเทศทุกวัน เมื่อมีโควิดเราไม่ได้ไป เราได้ใช้สติใช้ธรรมะในทางพุทธศาสนามองย้อนอดีตตอนที่เราบวชใหม่ๆเราก็ไม่มีอะไรหาบน้ำ หาบน้ำเข้าห้องน้ำ จุดธูปไม่มีไฟฟ้าใช้ แล้วผมนำมาใช้ได้ผลมากเลยครับ สติมาใช้ตลอดแล้ว แล้วก็ได้ผลดีเยี่ยม แล้วผมจึง ไม่ทุกข์ร้อนใจ <coughs> ไม่ตระหนกไม่ตระหนักอะไรกับโควิดเลย เพราะผมวางอุเบกขา ก็ไม่ทราบหมดเวลายัง
ยัง
อีกกี่นาที <coughs> คงจะพอแค่นี้มั้งให้โอกาสท่านอื่น
ครับหลวงตาสรุปสักนิดหนึ่งสรุปเลย
สรุปแล้วก็คือ กระบวนการที่จะมี คอร์รัปชันหรือทุจริตมันเริ่มมาจากกิเลสและตัณหา กิเลสคือเหตุใคร่ ตัณหาคือความทะยานอยาก มันจึงเป็นความโลภมาจากส่วนลึก มโนทุจริต วจีสุจริตทุจริต แล้วก็กายทุจริตเนี่ย เราละตรงนี้ได้ชีวิตเราจะมีความสุข และ อัตตสัมมาปณิธิตั้งตนไว้ชอบ ยินดี ในสิ่งที่ตนมีพึงได้ นั่นก็คือคำว่าสันตุฏฐีหรือสันโดษ <coughs> เราไม่ ทำตัวเกินฐานะ ให้คนอื่นมาชื่นชม เมื่อเราสละตรงนี้ได้เนี่ยกิเลสก็เบาบาง <coughs> ตัณหาก็เบาบาง ชีวิตเราก็จะมีความสุข ด้วยความเคารพขอขอเจริญพร